คลิปนี้นะคะก็ยังอยู่ในเรื่องของความน่าจะเป็นอยู่นะคะ เรามาดูโจทย์ตามคราวต่อไปเลยเนาะคราวที่แล้วเนาะจะเป็นในลักษณะของจำนวนจำได้ไหมคะ จะอยู่ในข้อที่ 5 ให้แบบว่าเอาตารางเอาโทษเอาตัวเซตเนี้ยค่ะที่มีตัวเลขที่อยู่ในเซตนี้ไปสร้างจำนวนต่างๆนะคะ เต็มจำนวนเต็มหรือจำนวนคู่หรือจำนวนคี่นั่นเอง เอาล่ะคราวนี้ค่ะสำหรับคราวนี้เรามาลองดูโจทย์กัน เขาบอกว่าถ้าเมเกรซป้อทองและบาบูวิ่งแข่งกันในระยะทาง 100 เมตร จงหาจำนวนวิธีที่แต่ละคนค่ะวิ่งเข้าเส้นชัยได้ที่ 1 2 3 4 และ 5 เป็นเท่าไหร่นะคะ โดยมีข้อแม้ว่าไม่มีใครวิ่งเสมอกันนะคะ หมายความว่าเข้าที่ 1 ด้วยกัน 2 คนไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีใครวิ่งเสมอกัน เอาละลองดูก่อนนะคะ เขาต้องการที่ 1 2 3 4 5 คนที่เข้าไปค่ะมี 1 2 3 4 5 โอเคมี 5 คนพอดี นึกถึงภาพตามค่ะ ทั้ง 5 คนวิ่งวิ่งวิ่ง คนที่ได้ที่ 1 ค่ะ หนูคิดว่าใครจะสามารถวิ่งเข้าที่ 1 ได้บ้างนะคะ ก็คือได้ใครก็ได้ ถูกไหมคะ ได้ทั้ง 5 คนนี้ มันก็เลยได้ทั้งหมด 5 วิธี แล้วที่ 2 ล่ะคะ ที่ 2 ก็จะเหลือแค่ 4 คน เพราะอะไร เพราะมีคนอยู่ 5 คนวิ่งเข้าที่ 1 ไปแล้ว 1 คน ถูกไหมคะ ก็จะเหลือ 4 คนก็คือ 4 วิธีนั่นเอง เหมือนกันค่ะที่เหลือก็ 3 2 1 ลดลำดับลดลงมาเรื่อยๆ ถูกไหมนะคะ คนก็เข้าที่เรียบร้อยไปแล้ว ดังนั้นค่ะ เหตุการณ์ที่เขาบอกว่าอยากได้ค่ะ จงหาจำนวนวิธีที่แต่ละคนวิ่งเข้าเส้นชัย ได้ที่ 1 2 3 4 5 แสดงว่าเขาต้องการครบทั้ง 5 ได้ 5 ลำดับ ดังนั้นค่ะ จับข้อมูลทุกตัว แบบนี้เรียกว่าข้อมูลต่อเนื่อง จึงจับข้อมูลทุกตัวค่ะ มาคูณกันนะคะ เอ๊ะ น่าคุ้นๆเนาะ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 ค่ะ มันก็คือ 5 แฟกนั่นเองนะคะ ถ้าเราจะเขียนในอีกลักษณะรูปแบบหนึ่งนะ เราก็จะเรียกมันว่า 5 แฟกค่ะ ซึ่ง 5 แฟกมีค่าเท่ากับ 120 นั่นเอง เอาล่ะ จบไปแล้วค่ะ ต่อไปมาดูด้วยความรวดเร็วเนาะ เขาบอกว่าในการแข่งขันวิ่ง 100 เมตรเหมือนกันแล้วค่ะ เหมือนกันเลยนะ แต่คราวนี้มีทั้งหมด 10 คน เขาให้เราหาจำนวนวิธีที่แต่ละคนวิ่งเข้าเส้นชัยได้ที่ 1 2 3 ค่ะ โดยที่ไม่มีใครวิ่งเสมอกัน อันนี้เขาต้องการแค่ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เท่านั้นที่เหลือตกรอบ โอเคป่ะ ดังนั้นค่ะ วิธีการง่ายที่สุดใช้วิธีการขีดแดดแดดก็ได้นะคะ โอ้ เป็นแดดที่โค้งมาก <laughs> เอาละ ขีดแดดแดดลองดูค่ะ แดดที่ 1 แดดที่ 2 แดดที่ 3 แดดตรงนี้คืออะไร ได้ที่ 1 ไงคะ อุ้ย ตัวเบลเลอร์เลยเนาะ ได้ที่ 1 ค่ะ ได้ที่ 1 ได้ที่ 2 แล้วก็ได้ที่ 3 <laughs> นึกภาพตามครูก่อน เอาละ นึกภาพตามครูค่ะ มีอยู่ 10 คนค่ะ 10 คนวิ่งเข้ามาค่ะ เส้นชัยต้องวิ่งให้ได้ที่ 1 ถามว่าได้ทั้งหมดกี่คน ได้ทั้งหมดกี่วิธี มี 10 คน ก็ใครก็ได้ ก็ได้ทั้งหมด 10 วิธี ถูกไหมคะ ที่ 2 ค่ะ เหลือกี่คน จาก 10 คน ถูกไหม วิ่งเป็นที่ 1 ไปแล้ว 1 คน หักลงมาก็เหลือ 9 ค่ะ ที่ 2 ก็ชิงกัน 9 คน ส่วนที่ 3 ค่ะ จะชิงกันทั้งหมดกี่คน มีอยู่ 10 วิ่งไปที่ 1 1 คน ที่ 2 1 คน กลายเป็น 2 คน เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ 8 คนนั่นเองค่ะ ดังนั้นเขาต้องการคนที่เข้าเส้นชัยที่ 1 2 3 ดังนั้นแบบนี้เราเรียกมันว่าเหตุการณ์แบบต่อเนื่องกัน ดังนั้นเราจึงจับข้อมูลมาทั้งหมดมาคูณกันนะคะ 9 8 72 12 คูณ 10 720 ดังนั้นค่ะ ได้ทั้งหมด 720 วิธี ถ้าครูเขียนเป็นในลักษณะของตัว factorial พอจำได้ไหมคะ 10 คูณ 9 คูณ 8 เขียนเป็น factorial ได้เท่าไหร่ ตัวแรกก็คือ 10 fact ถูกไหมคะ ถัดจาก 8 fact ก็คือ 7 fact นั่นเองนะ ลองเช็คก็จะกลายเป็น 10 คูณ 9 คูณ 8 คูณ 7 เห็นป่ะ หน้าตาเหมือน 7 fact เขียนหยุดไว้ แล้วหนูก็ตัดทอน เห็นไหมคะ กลายเป็น 10 คูณ 9 คูณ 8 นั่นเอง เอาละนะ ง่ายอยู่เนาะ ง่ายอยู่นะคะ มาดูต่อค่ะ เขาบอกว่าจากคำว่า April ค่ะ April ตัวอักษรมีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 นะคะ มีทั้งหมด 5 ตัว ถ้านำ 5 ตัวอักษรเนี้ยค่ะ มาจัดเป็นคำใหม่โดยไม่คำนึงถึงความหมายจะได้กี่คำนะคะ ไม่คำนึงถึงความหมายหมายความว่า April ตัวนี้นะคะ เราจะสามารถเขียนแบบไหนก็ได้ P L I R A ก็ April เหมือนกัน แต่แค่เอามาสลับที่ ถูกไหมคะ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีความหมายก็ได้ แต่ขอว่าให้เอามาเรียงสับเปลี่ยนกันนะ ดังนั้นค่ะ ใช้วิธีการขีดแดดง่ายที่สุด แดดกี่ขีดล่ะ ก็เขาบอกว่าให้นำตัวอักษร April มา April มี 5 ขีด ก็ 1 2 3 4 5 นะคะ April มี 5 ตัว เพราะฉะนั้นก็เลยมี 5 ขีด ถามว่าตัวที่ 1 ค่ะ เราสามารถใส่อะไรได้บ้าง ได้ทั้ง A ได้ทั้ง P ได้ทั้ง R ได้ทั้ง I และได้ทั้ง L ถูกไหมคะ ดังนั้นตรงนี้ค่ะ ใส่ได้ทั้งหมด 5 วิธี หลังจากนั้นค่ะ ถามว่าตำแหน่งถัดไป เราสามารถใส่ได้กี่ตัว ตำแหน่งถัดไปค่ะ เราก็ต้องดึงตัวไหนก็ได้ออกมาสักตัวหนึ่งก่อน ถูกไหมคะ เพื่อที่จะใส่ตำแหน่งนี้ สมมุติครูดึง A ออกมา ปุ๊บ มันก็จะเหลือแค่ P R I L เอามาให้เลือก ถูกไหมคะ ให้เอามาให้เลือกในตำแหน่งนี้ ซึ่งเหลืออยู่ 4 ตัวก็คือ 4 นั่นเองนะ ต่อไปสมมุติค่ะ ตรงนี้ครูเลือกตัว L เพราะนั้นพอครูเลือกตัว L ปุ๊บ ตำแหน่งนี้ค่ะ มันก็จะเหลือแค่ P R I เพราะนั้นก็จะได้ 3 นึกภาพทันไหมคะ นึกภาพทันนะ เอาล่ะ ต่อไปนะคะ มาตัวนี้เสร็จปุ๊บ ครูเลือกมาที่ตัว P สมมุตินะคะ โอ้ ตัว I หายไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ตัว I เอากลับไปก่อน ตัว R ค่ะ ตัวนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ ครูก็เลือกเลข 2 ใช่ไหม ตัวสุดท้าย สมมุติครูเอาตัว I ไว้ ครูย้าย R ไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้อีก 1 ตัวที่เหลือ นึกออกไหมคะ ดังนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็น 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 เหตุผลเพราะว่าอะไรคะ เหตุผลเพราะว่า มันเรียงกัน โอเคไหมคะ มันเรียงกันเรียบร้อยแหละ มันต้องเรียงกันนะ มันถึงจะครบ 1 คำนะคะ พอมันครบ 1 คำเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ค่อยจบนี่เรียบร้อยอ่ะ เอ๊ะ April เขียนอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> April อ่ะ โอเค นะคะ AP อ่ะ ครูสับสนแล้วเนี่ย April ย้อนเรียนตรงนี้เขียนไง ถูก ไม่ถูก APRIL โอ้ ตายภาษาไทย เอ้ย ภาษาอังกฤษตกซะแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ กลายเป็น 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 ไม่น่าพลาดเลยเนาะ ความจริงแล้วเนาะ อาจจะเบลอๆไปหน่อยเนาะ อ่ะ โอเค นะคะ ทำมาเสร็จปุ๊บก็จะได้กลายเป็น 5 fact นั่นเอง ถ้าเราเขียนเป็นลักษณะของรูป factorial ก็เป็น 120 วิธีนั่นเอง โอเคไหมคะ ในทำนองเดียวกันค่ะ ถ้าครูเปลี่ยนจากคำว่า April นะคะApril เนาะ ครูก็ไม่น่า R April เลยเนาะ เอาล่ะ จากคำ ครูเปลี่ยนจากคำว่า April ค่ะ เป็นคำว่าทรงธรรม นะคะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม ทรงธรรมมีตัวอักษรทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย ตัวอักษรของทรงธรรมมีทั้งหมด 8 ตัวอักษรใช่ไหมคะ 8 ตัวอักษรของทรงธรรมน่าจะจำได้แล้วเนาะ SONGTHAM นะคะ สามารถเอามาสลับเรียงกัน เพราะฉะนั้นมันก็คล้ายๆกับ April มีอยู่ 5 ตัวก็เริ่มต้นที่ 5 4 3 2 1 April ก็เช่นเดียวกัน ถูกไหมคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดคำที่เรามาจัดคำใหม่ได้ เพราะฉะนั้นคำทั้งหมดที่เราได้มา มันก็จะได้กลายเป็น มีทั้งหมด 8 ตัวอักษร ถูกไหมคะ 8 ตัวอักษร เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น 8 fact ถูกไหม เพราะว่ามันคืออะไรคะ 8 คูณ 7 คูณ 6 คูณ 5 ทันนะ 8 คูณ 7 คูณ 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 แล้วก็คูณ 1 นะคะ ได้ออกมาเป็น 8 fact ซึ่ง 8 fact ค่ะ มีค่าเท่ากับ 40,000 กับอีก 320 วิธีนั่นเอง นะคะ แต่ทีนี้พอมาดูโจทย์อีกทีนึง โจทย์บอกว่าไม่นับคำเริ่มต้น แสดงว่าใน 43,220 4320 เนี่ยค่ะ มันมีคำเริ่มต้นอยู่ นั่นคือคำว่าทรงธรรม หนูก็เลยต้องลบออกไป 1 โอเคไหมคะ ไม่นับคำเริ่มต้น ไม่นับคำ เริ่มต้น เพราะฉะนั้นทั้งหมดได้ทั้งหมด 4320 ไม่นับคำเริ่มต้นคือไม่นับคำว่าทรงธรรมก็คือลบ1ออกไป ก็จะเหลือเป็น 40,000 กับอีก 319 นั่นเอง โอเคค่ะ เรียบร้อยและได้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เอาล่ะ ข้อสุดท้ายของครั้งนี้ค่ะ ของในคลิปนี้ ครูต้องการนำคำว่า ต้องการนำตัวอักษรจากคำนะคะ MENTOS ตัวนี้มาสร้างเป็นคำใหม่ประกอบไปด้วย 4 ตัวอักษร ประกอบไปด้วย 4 ตัวอักษรนะคะ ไปดูซิ MENTOS Mentos ตัวนี้ค่ะ มีทั้งหมด 6 ตัวอักษรถูกไหม แต่ครูต้องการใช้แค่ 4 ตัวอักษรค่ะ ขีด1ขีด2ขีด3ขีด4พอครูต้องการใช้แค่ 4 ตัวอักษรแบบนี้ จากมีทั้งหมด 6 จากมีทั้งหมดในนี้นะคะ มี 6 ตัวอักษร แต่ต้องการใช้ 4 แสดงว่าต้องมี 2 ตัวที่เสียใจไป ถูกปะดังนั้นค่ะ เราก็ไม่ต้องสนใจหรอกว่ามันจะเป็นตัวไหน เพราะว่ายังไงมันก็ต้องเสียใจด้วยทุกตัวนั่นแหละนะคะ เพราะมันต้องคละสลับที่กันไป ถามว่าตำแหน่งแรกค่ะ เราใส่อะไรได้บ้าง ตำแหน่งแรกของเราค่ะ 1 2 3 4 5 6 ใส่ได้ทั้ง 6 ตัวถูกไหมคะ ดังนั้นตรงนี้ได้ 6 วิธี โอเคไหม นะคะ ต่อไปค่ะ ถามว่าตำแหน่งนี้เหลืออะไร ก็เหมือนเดิมค่ะ เมนทอส สมมุติค่ะ ตรงนี้ใส่ไปแล้ว 6 ตัวใช่ไหมคะนึกภาพตามเนาะ อันนี้ใส่มา 6 ตัว เดี๋ยวตรงไหนเดี๋ยวครูจะเขียนคำไม่ถูกอีกนะ <laughs> เดี๋ยวคำมาไม่ครบ อ่ะ โอเค พอมาเขียน 6 ตัวแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าครูเลือกตัว M ไว้ที่เหลือครูก็ต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ได้ทั้งหมด 5 ตัว ได้ทั้งหมด 5 ตัวก็คือ 5 วิธี ทำแบบเดิมค่ะ สมมุติตรงนี้เหลืออะไรดีวะ เหลือ S ละกัน เหลือ S ไว้ ไว้ตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหลืออีก 4 ตัว เห็นไหมคะที่ให้เลือก ต่อไปครูเอาตัว E ไว้ละกัน NO NTO มา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหลือ 3 ตัว เห็นไหมคะ พอเสร็จปุ๊บ ครูขอเลือกตัว O ไว้ละกัน แสดงว่า NT เกิดอะไรขึ้น ครูไม่เลือกมันค่ะ ก็เลยเนี่ยเห็นปะนี่มันคือเศษที่เหลือ มันจะสามารถสลับไปสลับมาได้นะคะ ว่าใครที่โดนเลือกใครที่ไม่โดนเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ทั้งหมดแบบนี้ ลองดูซิครูจะกลับถูกไหมเนี่ย <laughs> เอาละ เหตุการณ์แบบนี้ค่ะ เป็นลักษณะเหตุการณ์แบบต่อเนื่องกัน ดังนั้นหนูสามารถจับคูณกันได้เลยนะคะ6คูณ5คูณ4คูณ3ได้เลยเอา6 5เป็น30เนาะ3 4เป็น12 12 3 36กลายเป็น360นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ทั้งหมด360คำหรือ360วิธีนั่นเอง ได้ประมาณนี้นะ โอเค เจอกันในคลิปหน้าค่ะ